สวัสดีครับผมสำหรับชาวยิงปลานะครับผม สายล่าทั้งหลายครับสายล่า จะมาส่งงานครับวันนี้จะมาส่งงานลูกดอก ตัวนี้30เซนนะครับผมลูกค้าสั่งไว้ งานผมปลายผมจะทำแหลมนะครับผมจะทำเรียวๆเข้ามาปลายนะครับ ก็จะเป็นทรง หัวตะปูครับแต่ว่าปลายผมจะเหลาให้แหลมครับ เกียร์ให้แหลม ตัวนี้ก็จะเป็น40เซนนะครับผม ครับผม40เซน ส่วนตัวนี้ก็จะ35นะครับ ก็สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมทักเข้ามาทาง inbox นะครับผมสั่งไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่างานลูกดอกนี่ผมไม่ได้ทำไว้นะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านใช้ไม่เหมือนกันความยาวไม่เท่ากัน ก็คือผมจะทำตามสั่งครับผม ต้องการใช้ขนาดสั้นยาวเท่าไหร่ก็เอาแจ้ง รายละเอียดมาทาง inbox ได้เลยนะครับผม ก็พอมีเวลาทำไว้ให้อยู่ครับ ก็เป็นงาน ว่างจากงาน ประจำครับผม ทั้งงานปืนและงานลูกดอกครับ ไม่ได้ทำประจำนะครับก็แต่ก็ยังพอมีเวลาทำให้ ได้ครับผม ครับขอบคุณมากครับ